ไม่ได้
อย่าข้ามศพด้วยนะขอเลยมันต้องช่วยกันอุ้มอ่ะอันนี้มันพ็อปเยอะ
ช่วยกันพูดเลยนะสมมติ late game มาช่วยกันเตือนนะเรื่องมีดอ่ะเพราะมีดสำคัญมากเลย
ว่าแต่พี่ถามอย่างนึงดิวงไม้มันปรับไงวะ
โอเคครับ
พูดถึง
ได้ครับผมครับ
ไม่ถ้าเกิด
เตือนน้องเตือนน้องๆน้องเตือนกันไปแล้วครับ
เขามากันหรอวะ
เพื่อนๆก็เตือนไปแล้ว
วงไม้อ่ะ
ลองกด F11 ดู
มันไม่กว้างนะ
ดูดิพี่
เฮ้ยได้ F11 ได้
ไอวงไม้มันแคบอยู่นะพี่
ใช่ใช่แคบแคบ
ใช่ต้องช่วยกันคอเว็บเลยต้องเว็บช่วยกัน
ใช่เหรอ
เช็คเครื่องคนชื่อชอน
มันชุบพอบได้ใช่ไหม
เช็คตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ได้หมดเร็วอย่าปั่นเร็วอย่าปั่นเร็ว
เร็วพูดไปเรื่อย
มา
มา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 
รอเขาดันรอเขาดันนะกลางเลยกลางเลย
มาดึงมาแล้วมา
มามามาเพื่อนมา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 เพื่อนมามาไหวไหวมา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 
มึงไหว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 ดีไหวดีไหวดีไหว
มาเพื่อนหน่อยจะสอนแล้วไหวไหวจะสอนแล้วไม่ต้องดันนะไม่ต้องดันนะ
ตัวบังไปบังได้มาเนี่ย
เต็ม
รับเลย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 
ตายดองตายดอง
ตายสี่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 ตายห้าตายห้า
โอ้ยผมกดเด้งศพโอ้เด้งศพไอ้สัตว์
ดึงมาดึงมาดึงมา
สวยสวยเพื่อนเห็นอยู่
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกเอ้ยมันทะลุมา
ไหวไหวกลางไฟกลืนกลางไฟกลืนกลางไฟกลืนเปิดมาสวยจัด
พี่ช่วยหน่อยพี่
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
เอ้ยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกไปเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกฟังกูเอาเพื่อนอีก
เฮ้ยกลางไฟเพื่อนตายเยอะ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 
ติดวัดเลิกติดวัดเลิกติดวัดแล้วชุบเพื่อนยี่แม่ชุบเพื่อนยี่แม่ชุบเพื่อนยี่แม่ชุบเพื่อนด้วยยี่แม่ชุบเพื่อนด้วยเลิกติดวัดยี่แม่เลิกติดวัดแล้วชุบเพื่อน
ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้เราไปฝั่งซ้ายเยอะเว้ยเราไปฝั่งซ้ายเยอะสวยน้อง
หน่อยรีบหน่อยรีบ
ใช่มันทะลุหลังบ้านหมดแล้ววะเฮ้ยหลังบ้านแตกนะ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 
เอาเพื่อนก่อนได้ป่ะได้เอาเพื่อนก่อนได้ป่ะชุบอยู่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 ไหวนะเว้ย
มึงดับมึงดับมาเตะกูมาเตะกูมึงดับยี่แม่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 ดับเดี๋ยวชูไปเดี๋ยวชูไปเดี๋ยวชูไป
น้อยนะวอเราน้อยนะไปเล่นตรงศพเราเอาไหม
ได้ต้องทะลุบ้านต้องทะลุบ้าน
ทะลุไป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 
แยกดีไม่มีเหี้ยอะไรเลยแยกดีไม่มีเหี้ยอะไรเลยแยกชูเพื่อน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 ชูเพื่อนชูเพื่อน
โอ้โหเฮีย
เยี่ยมปอบเยี่ยมปอบเยี่ยมปอบเยี่ยมกับเยี่ยมปอบกับเยี่ยมปอบบ่าบ้านบ่าบ้านเยี่ยม
มันตีตาย
เอาศพปิดมือไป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 เอาศพปิดมือมาเอาศพปิดมือมาตามมาตามมาตามมา
ตัวมันยืนเว้ยเฮียตัวมันยืนอ่ะเนี่ยมันเมได้เลยนะเว้ยช็อตเนี้ย
เยี่ยมเยี่ยมปอบเยี่ยมเฮ้ยเพื่อนนอนอยู่เพื่อนดิเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนรอได้
ตีศพมาตีศพมาตี
ไหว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 เยี่ยมปอบเยี่ยมปอบไหวเยี่ยมปอบไหวมึงเยี่ยมปอบจะพร้อมยี่เยี่ยมปอบจะพร้อมปอบไปกูยี่เยี่ยมปอบจะพร้อมเยี่ยมปอบมา เอาศพมาเอาศพมา
โอ้โหโดนลำไอ้เหี้ย
เอาศพไปอย่าพอเอาศพอย่าพอย้ายศพอยู่กับพอย้ายศพอยู่กับพอ
เปิดมาสวยอะนะ
เอาศพมามันจะหมดแล้วเย่ดียังต่างเลยเย่ดียังต่างเลยเย่ดียังต่างเลย ไอ้ยาไอ้เย่ดีไอ้ควายกูเอ็กเมนไอ้ควายไอ้เย่ดีไอ้ควายยะ
ไอ้ควายอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
เด้ควายยังกากไอ้เหี้ยฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะไอ้เย่ดี
งานโง่
ไอ้เย่ดีมึงไอ้เอ็กดีปัตตะกูเอ็กเมนไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้โง่
เปิดมาสวยอะเหรอ
เหี้ย กูมาอย่างเอ็กเมนไอ้ควายกูมาอย่างกูไปฮีโร่ไอ้ควายฟังกูนะไอ้โง่ตามนั้นแต่ก็โลกจะว่าดูเงาตัวเองมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้ควายเงาหัวมึงไม่มีเลยไอ้ควายเหี้ยต่อยเด็กเหี้ยควายเด็กเหี้ยบ่อน้ำพี่ไม่หาควายแต่มึงเป็นควายมึงวิ่งมาหาบ่อน้ำที่หน้าโง่เด็กเหี้ยควายอย่าบอกพี่ควายมึงเอ็กดีกูเอ็กเมนตัดไปกระโหลกไว้ไอ้เด็กเหี้ยฟันหลอกบอกฟันหาไอ้ควายควายไม่หาว่าฟันบอกฟันฟันบอกไอ้เด็กเหี้ยฟันไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ย